สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วย พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสูง หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราออกทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า พบกันอย่างนี้ครับ เป็นประจำประจำ แล้วก็สามารถดูยอด ดูทบทวนได้ที่ YouTube พิมพ์ภาษาไทยว่าป้องป่วย ตามด้วยภาษาอังกฤษ P O N G ป้อง P A U P A U I ป่วยนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ วันนี้เราก็มาคุยกัน เรื่องสุขภาพ ตอนนี้ข่าวดีของเราก็คือเจ้าโควิดที่มันอยู่กับเราสองปีสามปีทำทำเศรษฐกิจซะ ยุ่งเหยิงหมดนะครับ ประเทศไทยเราก็ ปันวันนี้เรายกแล้วนะครับ ยกไม่ต้องตรวจคนเป็นโควิดละ เข้าเมืองได้ตามสะดวก <laughs> ตามสะดวก ก็ มีผลกับการท่องเที่ยวไทยเยอะแยะหมดนะทำ รายได้ให้ดี พวกเราก็ดูแล ผู้คนที่มาเที่ยวเถอะ เข้าเงินเข้ามาให้เราเยอะแยะหมด นะครับ ก็ อย่างว่าแหละ พวกเราไม่ต้องบอกแล้ว อุปนิสัยพวกเรา ใจดีอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อ่ะ มา เมื่อวันที่ ยี่สิบ เราจะเห็นว่าเรามีผู้เสียชีวิต สิบห้า คน แต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เหลือ สิบสาม คน แต่ว่าให้ดูนะครับ ยอดผู้ป่วยที่หายป่วยนะครับ วันนี้ เก้าร้อยสามสิบสี่ คนหายป่วย เมื่อวานนี้ เก้าร้อยสิบเก้า คน แต่ให้สังเกตผู้ป่วยใหม่ที่รับเข้ามาในโรงพยาบาลนะ เมื่อ เมื่อวาน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่วันนี้ มี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนก็คร่าวๆก็มาก มากขึ้น สี่ร้อย คนนะนะครับ เราให้สังเกตดูอีกทีหนึ่ง กำลังรักษาในโรงพยาบาล แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน นะครับ ของวันนี้ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แต่ให้ดู พวกที่เป็นปอดอักเสบนะครับ เมื่อวานเนี้ย หกร้อยสิบแปด วันนี้มี ห้าร้อยเก้าสิบแปด ก็เรียกว่าลดลง ผู้เสียชีวิตก็ สิบสาม คน ว่าจริงๆยอดตัวเนี้ย ว่ากันว่า น้อยกว่าพวกเป็นไข้หวัดใหญ่เสียชีวิตอีก พอพูดอย่างนี้ <coughs> ทำไมรู้ไหม ใครที่อายุเกิน หกสิบ ท่านสามารถไปใช้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันไข้หวัดใหญ่ สี่พัน สี่ เขาเรียกสี่กลุ่มพันนะนะ ก็ ไม่คิดตังค์หรอกครับ ถ้าเกิน หกสิบ นะ ผมฉีดมาแล้วได้สักสองเดือน สามเดือนละ ก็ พวกเราก็ไปหน่อย ไม่ บูดูแต่โควิด อย่าลืมดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ เรื่องไข้หวัดใหญ่เนาะ อ่ะ ก็มา ทบทวนกัน โควิดยังมีผู้เสียชีวิตยัง สิบสอง สิบสาม คนอยู่ ก็อย่างว่าแหละ อย่างที่ผมบอกสงครามกำลังจะเลิก อย่าเป็นผู้ เคราะห์ร้าย เป็นผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย โอ้ น่าเสียดาย นะ ก็ ออกไปข้างนอกใส่หน้ากากครับ เดินออกกำลังกายวันละ ยี่สิบ นาที ตากแดดมั่งก็ดีนะครับ ก็รับประทานอาหารก็ ให้มันเหมาะเหมาะควรควรนะครับ แต่ระวังอย่าให้ท้องผูกแบบผม ผมก็สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเช้าเย็น นะ สวนด้วยกาแฟแล้วก็ใส่ วิตามินผงบำรุง ตับเขาซะหน่อย นะ ก็เอา ถ้าทำได้ก็ดีครับ อย่าลืมอารมณ์สำคัญนะ ถ้า หงุดหงิดภูมิต้านทานมันลดลงได้ นะครับ แต่ช่วงนี้มันก็เนี่ยครับ อะไรนะเขาเรียกว่าปลายฝน ไม่ใช่ที่ต้นฝน ปลายฝนแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ปลายฝนจะเข้าต้นหนาวแล้วก็ เดี๋ยวเข้าตุลาแล้วก็เรียกว่าถ้าสมัยก่อนก็หนาวแล้วครับ คือถ้า สมัยเด็กๆเนี่ยนะ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันถวายบังคมพระบรมรูป ส่วนมากเราจะได้อวดสีสันใส่เสื้อหนาวไป ตอนไปถวายพระบรมรูปนะครับ พระปิยมหาราชจำได้นะ โอ้สีสันดีเลยเพราะอากาศมันหนาว แต่ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยมี ไม่หนาว ไม่ต้องใส่เสื้อหนาว แต่ทีนี้ ก็ถ้าหากอยู่บ้าน ตามชนบท ดอกแคก็ สวยเลยขึ้นเยอะแยะหมดนะฮะ เราก็ไปเก็บดอกแคมา ก็แกงส้มดอกแค เขาเรียกว่า กินป้องกัน ไล่ลมไล่ไข้หวัดว่างั้นเถอะ แกงส้มดอกแคแล้วก็ อาจจะบ่นนิดหน่อยเพราะว่าคราวนี้แม่ไม่เด็ด เกสรขมๆออก <laughs> กินไปก็จะขมนิดหน่อย ก็นะครับ ก็ดีนะ กินแกงส้มดอกแคตอนนั้น พอหน้าหนาวก็สัก อาทิตย์หนึ่งจะได้กินทีหนึ่งนะแกงส้มดอกแค ก็ว่ากันเกี่ยวกับพวกเราดูแลสุขภาพกันเองสมัยก่อนโน้นนะนะ สมัยที่ผมอยู่ต่างจังหวัดโรงพยาบาลยังไม่มีเลยเขาเรียกว่าเป็นสุขศาลา เรามีหมอคนเดียวนะครับท่านก็ใจดีรักษาหมดทุกโรค <laughs> นะ อ่ะ ว่าเราก็มาว่ากันเรื่องโควิดจะไปละ ก็ การดูแลโควิดก็ค่อยๆลดลงเราก็ใส่หน้ากากไว้ อย่าเป็นคนสุดท้ายที่เสียชีวิตจากโควิดน่าเสียดาย <laughs> นะระวังนิดหน่อย ก็เอา เสร็จแล้ววันนี้ผมอาจจะมีเล่าเรื่องกัญชาให้ฟัง เพราะว่าอยู่ๆอย่างนี้ครับ คือ การออกกฎหมายเรื่องกัญชาเที่ยวนี้มันมีฟันหลอเขาเรียกว่าฟันหลอ คืออนุญาตให้ขายกัญชาปลูกกัญชาได้เกือบ เรียกว่าเสรีอะแหละ แต่ทีนี้ การควบคุมการใช้เนี่ย กฎหมายมันยังออกยังไม่ออก เราก็เร่งจะออกแล้วก็อยู่ๆยังไงไม่รู้สภาเขายก เขาบอกให้เสนอเข้ามาใหม่ ก็แปลว่าตอนนี้ฟันหลอเลย ฟันหลอเขาก็แก้ นะ ฝ่ายรัฐก็แก้โดยการใช้ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ด้วย กฎหมายแพทย์แผนไทย ว่าด้วยการควบคุมการใช้สมุนไพร นะ ก็อันนี้มันเป็นประกาศมันไม่มันไม่หนักเท่ากับกฎหมายอะเนาะ ก็คือ ห้ามสูบ ห้ามอะไรต่ออะไรในผู้ในเด็ก ที่ต่ำกว่ายี่สิบห้ามใช้กัญชา ก็เรียกว่าถ้าต่ำกว่ายี่สิบใช้กัญชาก็ผิดกฎหมาย แต่ทีนี้ การขายกัญชาล่ะ มันไม่มีกฎหมายควบคุมอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็น ตามถนนหนทางชักจะมีเอาหมอมาขาย ตำรวจเขาก็ตามไปจับด้วยพระราชบัญญัติเนี่ยครับ พระราชไม่ใช่พระราชบัญญัติใช้ ใช้กฎหมายแพทย์แผนไทย เป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุข นะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งการใช้ว่าทำให้ควันกัญชาทำให้เกิดรำคาญ ถ้าใครสูบกัญชาให้มีควันออกมามีกลิ่นออกมาก็ ตำรวจอาจจะตามไป ตามไปจับได้ก็โทษก็ไม่มากคนก็จะไม่กลัว นะครับ แล้วกัญชาเป็นยังไง ถ้าเราเดินไปท้อง ท้องถนนเราได้กลิ่นเหมือนกับเขาเผาหญ้านะครับ น่าไอ้นั่นน่าจะเป็นกัญชาแหละโดยเฉพาะในกรุงเทพ มันไม่มีใครเผาหญ้าหรอก นะ ก็ พวกไปเอากัญชามาสูบ ฝรั่งเขาก็เรียก grass นะ <laughs> กลิ่นกัญชาเนี่ยกลิ่นเผาหญ้าแหละ ก็ให้รู้ว่า มันมีปัญหา กฎหมายก็ อยู่ๆมันควรจะผ่านสองสามแล้วประกาศมาใช้แล้วก็ควบคุมได้ กฎหมายผมอ่านดูแล้วก็ดีควบคุมเกือบจะเกือบจะ คือไม่มีช่องช่องโหว่ให้ ผู้คนที่มีอายุต่ำกว่าหกสิบ ยี่สิบปีสูบได้อย่างเสรีหรอกนะ ทำไม เราห้าม ยี่สิบ ความจริงนะครับ อเมริกาเขาค้นพบแล้วว่าเด็ก ในช่วงที่กำลังเจริญเติบโตสมองกำลังเจริญเติบโตเนี่ย ถ้าได้รับกัญชา สมองมันจะหยุดเจริญเติบโตครับ ตกลงเด็กต่ำกว่าสิบห้าเนี่ย <coughs> ช่วงหนุ่มสาวเนี่ย ระหว่างร่างกายกำลังเจริญเติบโตสมองก็เจริญด้วยแต่ว่ากัญชามันไปหยุด <coughs> การเจริญเติบโตของสมอง จะทำให้ เด็ก นะครับ มีปัญหาทางจิตประสาทได้ คือสมองมันไม่เจริญนะ ก็กลายเป็นโรคเอ๋อแหละนะฮะ อาการ สมัยก่อนเราเรียกว่าสะเงาะสะแงะเดินเซไปเซมาดูไม่รู้เรื่องเราก็จะกลัวเรื่องนี้เราก็จะควบคุมไว้ แล้วโดยเฉพาะทางจิตเวชเขาก็กลัวเรื่องนี้ด้วย เรื่องพวกที่ เป็น พวกโรคสองบุคลิกเขาเรียกไบโพล่าเนี่ย ถ้าสูบกัญชาเนี่ยกัญชามัน ไปกระตุ้นทำให้เกิดการ มีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตายสูงขึ้น อันนี้ไม่ใช่พูดเล่นมีตัวเลขชัดเจน เขาก็กลัวเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการควบคุมอีกทีนึง แต่ถ้าเกิด ผู้ป่วยเขาอายุเกิน ยี่สิบไปแล้วไม่รู้จะควบคุมยังไงนอกจากบอกเขาให้รู้ว่ามันเรื่องอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย นะ อันนี้พูดถึงการป้องกัน ทีนี้กฎหมายมันถูกยกไปแล้ว กว่าประชุมสภาอีกทีนึงก็พฤศจิกานะมึง แล้วก็คง วุ่นวายกันอีกพักหนึ่ง จะออกกฎหมายออกไม่ออกไม่รู้ แต่ว่าเขาเดินขนาดจะยก เอากัญชาให้เป็นยาเสพติดตามเดิม นะ เพราะว่าประเทศไทยเราก็แปลกประหลาดมหัศจรรย์ กฎหมายออกไปแล้ว นะประกาศไปแล้วให้ใช้ การปลูกกัญชาดูแลกัญชาอะไรเงี้ย แต่ก็ว่าการควบคุมให้ใช้อย่างมีความปลอดให้มีความปลอดภัย กฎหมายถูกยก <laughs> รออีกหลายหลายเดือนฟันหลออยู่อย่างนี้ครับอ่ะ ก็เอาก็ว่ากันเป็นเรื่องเป็นราว นะครับ ก็เราก็เห็นแต่กระท่อมแหละ ขายอยู่หน้าบ้านผมก็ขายถึงดึกดึกเดินดื่น ก็กระท่อมก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็มาดูดูเรื่องกัญชาเนี่ย ก็ให้รู้นะครับว่า ในร่างกายเรา ในร่างกายเราทุกๆเซลล์นั่นนะครับ มันทำกัญชาเองอยู่แล้ว ทำกัญชาเองอยู่แล้ว แคนนาบิส แคนนาบิไดออลเนี่ยครับ แคนนาบินอยด์เขาเรียก แคน แคนนาบินอยด์ แคนบิสก็คือกัญชา เจ้าศูนย์ร่างกายที่มันสร้างแคนนาบินอยด์ออกมาเนี่ย ก็เพื่อให้เกิดการสงบระงับ การดำรงชีวิตให้เป็นไปอย่างดีๆงามๆแล้วร่างกายเอง สร้างขึ้นมาเยอะๆมันก็จะมีส่วน คอยขจัดไม่ให้เกินว่างั้นเถอะ ก็ จะมีสารที่ร่างกายผลิตขึ้นมาสำหรับ จัดการกับเจ้ากัญชาที่มันเกินด้วย นะครับก็ ก็จะอย่างเงี้ยคือระบบร่างกายเขาระบบ ควบคุมด้วยปริมาณ สมมุติ เดี๋ยวนะไม่สมมุติเดี๋ยวเอาเอาเรื่องจริงๆ เอ่อเวลาเรา หงุดหงิด ร่างกายก็สร้างสารขึ้นมา สารให้มันเกิด ความ สงบ แต่พอมันเกินเมื่อไหร่ก็จะต้องลดลงเอาผมยกตัวอย่างชัดๆดีกว่า ไทรอยด์ฮอร์โมนไทรอยด์ไทรอกซินเนี่ย ร่างกายสร้างอยู่ที่แถวแถวคอเนี่ยต่อมไทรอยด์อยู่ตรงเนี้ย สร้างไทรอยด์ ไทรอยด์สร้างมาทำไม สร้างมาเพื่อ ให้เกิดการเผาผลาญสารอาหารให้เกิดพลังงานให้แก่ร่างกาย นะโดยเฉพาะพวกไขมันนี่ก็จะเอาไขมันไปเผาละ ให้เป็นพลังงาน แล้วถ้าเกิด ร่างกายสร้างไทรอยด์เกิน มันก็จะมีตัวมาทำลายไทรอยด์ซะ ถ้ายอดเกินเมื่อไหร่ส่วน ที่จะ ผลิตขึ้นมาเพื่อจะทำลายไทรอยด์ก็จะออกมา ไทรอยด์ก็จะอยู่ในสมดุลถ้ามากไปก็จะ มีตัวมามาทำลายมัน ถ้าน้อยไปก็จะมีตัวกระตุ้นให้เกิดสร้าง ไทรอยด์มาอย่างนี้ไหมครับ เวลาป่วยก็มีสองอันนะ ไทรอยด์มากไปก็น้อยไปก็ใช้ยาบังคับ ถ้ามากก็กินยาให้มันน้อยถ้ามันน้อยก็กินยาให้มันมาก เป็นการช่วยร่างกาย กัญชาเหมือนกัน กัญชาก็เป็นอย่างนี้ครับถ้าเรากินกัญชาสูบกัญชา ตัวกัญชานี่ไม่มันไม่ ว่าจริงๆมันไม่ออกฤทธิ์หรอก มันไปตัวไปตัวควบคุม ไปหยุดตัวทำลาย ตัวทำลายกัญชา นะครับ เรากินเรากินกัญชาไปปุ๊บมันก็จะไปควบคุม ไม่ให้เกิดการทำลาย กัญชาที่ร่างกายผลิตขึ้นมา เราก็จะมีสารกัญชา เอิ้งเติ้งอยู่ในตัวเยอะแยะนะเราก็จะมีฤทธิ์ของกัญชา เวลาออกฤทธิ์ก็อย่างนี้ครับ อันนี้ฝ่าย ฝ่ายที่เขาสนับสนุนนะนะว่ากัญชามันไม่มีอะไร เพียงแต่ เราไปเพื่อไม่ให้ร่างกายมันทำลายกัญชา เหมือนกัน เหมือนกับพวกโรคซึมเศร้าพวกหนึ่งนะครับ เกิดเซโรโทนินนะ เซโรโทนิน มันเป็นตัวที่ทำให้เกิดความสงบระงับ ทำให้เรามีบุคลิก ที่ดีไม่ก้าวร้าวไม่อะไรต่ออะไร ทีนี้เจ้าเซโรโทนินเนี่ย ถ้ามันมาก มันก็ลื่นเริงเกินขนาดนะนะ ร่างกายก็จะมาหยุดมัน โดยโดยวิธีอย่างนี้เซโรโทนินร่างกายจะใช้วิธีดูดกลับ ดูดกลับเข้าไปใน สมองเองนะครับไม่ปล่อยมาในกระแสโลหิตเยอะแยะอะไรเงี้ยนะ แต่ทีนี้พอ พอเราป่วย ป่วยเป็นโรคพวกนี้ครับ มันไม่ดูดกลับมันเข้ามาเยอะแยะหมดหรือ ดูดไม่ไม่ดูดกลับนะครับก็ หรือดูดกลับมากไปจนเซโรโทนินน้อยลง ยาก็จะมียาในท้องตลาดเดี๋ยวนี้ก็จะส่วนมากจะเป็นยา ป้องกันไม่ให้ร่างกายดูดเซโรโทนินกลับไปมากเกินไป นะครับ พอกินไปก็กินตอนเช้ามันก็ไปบล็อก ไม่ให้การไม่ให้ดูดกลับร่างกายก็มีเซโรโทนินพอควรเลย นะ ทำให้เรามีอาการสงบระงับมีบุคลิกดีอะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่ากัน นะ ก็เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ให้เข้าใจว่าเจ้ากัญชาก็เป็นอย่างนี้ ทางในอเมริกาตอนนี้ก็มีออกมาเยอะแยะหมดว่า เจ้ากัญชาเนี่ย มัน พิษของมันนะ มันรุนแรงน้อยกว่าบุหรี่รุนแรงน้อยกว่าสุรา แต่ทำไมห้ามกัญชาไม่ห้ามบุหรี่ไม่ห้ามไม่ห้ามสุรา นะ ในอเมริกาเขาบอกว่ามันห้ามไม่ทันแล้ว เจ้าสุรานะห้ามไม่ทันแต่บุหรี่นี่ตอนนี้เขาห้ามจริงห้ามจังนะ ฝรั่งอาจจะไม่ค่อยได้ผลแต่ประเทศไทยนี่ได้ผล ได้ผลจากทัวร์ฝรั่งเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเขาชมประเทศไทยเรื่อง เรื่องไม่มีการสูบบุหรี่ในสวนสาธารณะ นะ ผมเคยไปสวิตเซอร์แลนด์ประเทศชั้นหนึ่งของโลกเนี่ยโอ้โหบุหรี่น่ารำคาญมาก นะ น่ารำคาญจริงๆก็เวลาเขามาเที่ยวประเทศไทยก็บอกประเทศไทยเรายอดเยี่ยม นะ แต่เหล้าล่ะ เหล้าประเทศไทยเอาไม่อยู่เหมือนกันนะ แล้วเราก็มีวิธีแปลกๆห้ามขายเหล้าตอนบ่ายอะไรตอนไม่รู้มันยังไงกัน <laughs> นะ พอห้าโมงเย็นขายได้ อย่างเงี้ยครับ ก็ให้รู้ว่าเหล้าเนี่ยมันน่ากลัวกว่าบุหรี่เยอะน่ากลัวกว่ากัญชาเยอะ แต่เหล้ากับ ห้ามเป็นเวลาเป็นเวลา ห้ามขายไม่ห้ามดื่มด้วย ตอนเนี้ย ลักษณะกัญชาออกใหม่กำลังเป็นอย่างนี้ละ นะ ให้ขายได้ แต่ห้ามห้ามนู่นห้ามนี่แต่กฎหมายยัง ถูกยกไว้นะครับ อ่ะพักสักครู่หนึ่งก่อน